สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลตี๋รถบรรทุก ISUZU นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมกับรถบรรทุกพี่ใหญ่หนึ่งคันนะครับ เป็นตัว FXZ 360 นะครับ คันนี้เป็นตัวเฟืองช้านะครับ เป็นตัวใช้วิ่งในบ่อดินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเข้าไปดูใกล้ๆว่า FXZ คันนี้นะครับ ต่อตัวถังมาจากอู่อะไร แล้วต่อตัวจะพาเข้าไปเจาะลึกไปเจาะดูเลยนะครับ สำหรับ GXZ คันนี้นะครับ GXZ คันนี้เป็นตัว 360 นะครับ เป็นตัวเฟืองช้านะครับ GXZ นะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 9,839 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ 24 วาล์วนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ZF นะครับ เป็นเกียร์ เป็น 9 เกียร์นะครับ สำหรับ GXZ ของเรานะครับ ในส่วนของถังลมนะครับ จะเป็นถังอลูมิเนียมนะครับ เป็นถังอลูมิเนียมนะครับ เป็นระบบเบรกแบบ full air brake นะครับ เป็นระบบเบรกแบบแยกวงจรคู่หน้าหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวให้แรงGXZ คันนี้นะครับ จะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 360 แรงม้านะครับ ที่ 2,000 รอบนะครับเนาะ และมีพละกำลังแรงบิดของเรานะครับ มากถึง 1,422 นะครับ นิวตันเมตรนะฮะ นี่เลยนะครับ เรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกสถานการณ์เลยนะครับสำหรับ GXZ ของเราเป็นพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับ ในตระกูล ISUZU ของเราเนาะใบปัดจะเป็นแบบ 3 ใบปัดนะครับ นี่นะครับ ยางที่ติดรถมานะครับ จะเป็นยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางจะเป็นเบอร์ 295/80 นะครับ ขอบ 22.5 นะครับ กระทะล้อจะเป็นกระทะขนาด 22.5 นะครับ นี่นะครับ ถังน้ำมันขนาด 370 ลิตรนะครับสำหรับ GXZ ของเรา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระบะกันบ้างนะครับ ตัวกระบะแน่นอนครับมีความพิเศษแน่นอนเพราะว่า ตัวกระบะอันนี้ต่อมาจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ นี่นะครับสามมิตรมอเตอร์ชื่อนี้ไม่ต้องกลัวใครนะครับ รับประกันนานถึง3ปี ผมจะพาไปชมใกล้ๆนะครับ อันนี้ต่อตัวถังมาเป็น ดั้มหินทรายนะครับเนาะตัวแม่จะยาวอยู่6เมตรนะครับเนาะสูง1.80 เมตรนะครับ คอกรั้วอยู่ที่5เส้นนะครับ ฝาข้างเปิดได้นะครับ นี่นะครับสวยงาม ตัวแม่ก็จะอยู่6.50 เมตรนะครับ มีตะกร้าผ้าใบให้เรียบร้อยนะครับ คอกรั้ว5เส้นเหมือนกัน นะครับ นี่ครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นปากนกแก้วนะครับตัวล็อกฝาท้ายนะครับ ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ กระบอกดั้ม3มิตรนะครับ ลำโพงลากพ่วงเป็นของ3มิตรนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ บันไดขึ้นติดตั้งให้พร้อมนะครับ งามจริงๆนะครับสำหรับ3มิตร คอกรั้วเป็นคอกรั้ว5เส้นเนาะ นี่ครับ มีในส่วนของ บันไดหัวเก๋งนะครับเป็นเลสเนาะคันนี้นะครับ สวยงามครับ ขาท่านใดนะครับสนใจนะครับรถบรรทุก ISUZU คิงยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น6ล้อ10ล้อนะครับต่อตัวถังแบบไหนนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ตี๋ได้เลยนะครับเซลล์ตี๋พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันได้เลยครับ ID Line นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ 0656623641 นะครับ ชอบตัวถังแบบไหนลองส่งเข้ามากันได้ครับเดี๋ยวเซลล์ตี๋หาราคาหาอู่สวยๆ ติดตั้งให้ครับ โอเคครับอยากได้รถบรรทุกนะครับ โทรเข้าหาเซลล์ตี๋ได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลล์ตี๋ standby รอครับสำหรับวันนี้นะครับเซลล์ตี๋ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ